สวัสดีครับทุกท่านยามค่ำครับ มาส่งทุกท่านเข้านอนคืนนี้ขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ มีความสุขยามค่ำกับครอบครัวที่บ้าน ส่วนท่านใดกำลังเดินทางออกต่างจังหวัด หรือกำลังขับรถจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับ ขอให้ทุกท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกท่านนะครับค่ำคืนนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมพระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่กรุเก่า เราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ ทุกคลิปนะครับผมจะย้ำเสมอต่างคนต่างมุมมองต่างความคิด อยากให้ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube คิดวิเคราะห์และแยกแยะตามนะครับผมออกมาให้แนวทางเกี่ยวกับสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระ ผมไม่ได้ว่าองค์พระผมแท้นะครับ ให้องค์พระและหลักธรรมชาติบนพื้นผิวพระเป็นองค์ตัดสินนะครับ มองตรงๆโดยรวมลงไปนะครับ สภาพพื้นผิวพระด้านหน้านี่ก็จะยู่จะยับจะย่นเป็นหลุมเป็นบ่อคราบขี้กรุน้ำมันตังอิ้วไหมนะครับ ผสมผสานกับดินภายในกุนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านหน้าเลยนะครับ สังเกตเห็นฝ้าขาวๆนะครับโรยตัวกระจายกระจายนะครับ พื้นผิวพระด้านหน้านะครับ สันนิษฐานน่าจะเป็นคราบน้ำปูนเปลือกหอยสุกระเหยโรยตัวขึ้นมาปกคลุมทั่วพื้นผิวนะครับ ส่วนพิมพ์ทรงองค์พระนะครับ สังเกตพิมพ์ทรงองค์พระให้ดีนะครับ การตัดขอบแม่พิมพ์ด้านข้างซ้ายมือผมนี่จะตัดขอบชิดเลยนะครับ จะชิดกับเส้น ซุ้มครอบแก้วนะครับ ส่วนด้านขวามือผมนี่จะเป็นปีกกว้างใหญ่เลยนะครับ พิมพ์ทรงนี้ค่อนข้างที่จะหายากนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ เส้นซุ้มครอบแก้วนี่ก็จะอวบใหญ่เรียวบางอ่อนช้อยสวยงาม ส่วนองค์พระถ้ามองตรงๆนะครับ ลักษณะจะโยไปทางด้านขวามือเล็กน้อยนะครับ พระเกศนี่ก็จะเรียวบางจะขอดลงแล้วจะสะบัดไปทางด้านซ้ายมือขององค์พระนะครับ สังเกตเห็นนะครับ พระเกศส่วนพระพักตร์นี่น่าจะเป็นพระพักตร์ผลมะตูมนะครับตะแคงดูเราจะสังเกตเห็นลำคอนี่จะขึ้นเป็นปล้องเลยนะครับ ส่วนหัวไหล่ทั้งสองข้างลักษณะจะยกขึ้นเล็กน้อยนะครับ องค์พระก็จะเอียงไปทางด้านขวามือนะครับ ส่วนการวางมือการวางแขนนี่ลักษณะด้านขวามือนี่จะวาง ลำแขนนะครับ ลงมาตรงๆแล้วก็จะหักศอกนะครับ เราจะสังเกตเห็นเส้นจีวรนี่พาดมาที่หัวเข่านะครับ ส่วนหน้าอกนี่มองตรงๆนะครับ ลักษณะจะเป็นอกวีนะครับตะแคงดูนี่น่าจะมีร่องที่ กลางลำหน้าอกนะครับ สังเกตเห็นนะครับ จะเห็นร่อง ตรงหน้าอกเลยนะครับส่วนฐานทั้ง3ชั้นนี่คมสันลึกเด่นกว้างใหญ่ชัดเจนนะครับมองตรงๆนะครับใต้ฐานนี่จะสังเกตเห็นเส้นแซมใต้ฐานนะครับขึ้นเป็นลางๆเด่นเลยนะครับตะแคงดูนี่สังเกตเห็นนะครับมองไปที่ลำคอนะครับ เราจะสังเกตเห็นลำคอนี่จะขึ้นเป็นปล้องเลยนะครับหน้าอกนี่ก็จะเป็นอกล่องนะครับสังเกตเห็นนะครับ คราบขี้กรุนี่โรยตัวบางๆกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระสังเกตเห็นที่หน้าอกนะครับจะเป็นอกร่องเลยนะครับลำคอก็จะสังเกตเห็นนะครับถ้าตะแคงดูส่วนองค์พระนี่จะคมสันลึกเด่นชัดเจนนะครับคราบขี้กรุน้ำมันตังอิ้วไหม้นะครับจะขึ้นเป็นผดเป็นเม็ดโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเลยนะครับด้านข้างนี้เราจะสังเกตเห็นนะครับคราบขี้กรุนี่โรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิว ส่วนด้านหลังนี่คราบขี้กรุยังปกคลุมเต็มอยู่เลยนะครับฝ้าขาวๆนี่สันนิษฐานนะครับน่าจะเป็นน้ำปูนเปลือกหอยสุกนะครับระเหยโรยตัวขึ้นมาปกคลุมกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านหลังเลยนะครับด้านหลังนี่พื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะยับจะย่นจะสังเกตเห็นเนื้องอกหรือปูนงอกขึ้นมาเลยนะครับสังเกตเห็นนะครับเป็นตะปุ่มตะป่ำเลยนะครับด้านข้างสังเกตเห็นนะครับร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวพระด้านข้างนะครับเส้นบังคับแม่พิมพ์นี่เราจะสังเกตเห็นนะครับจะปลิ้นออกมาเลยนะครับด้านนี้จะตัดขอบชิดนะครับสังเกตเห็นนะครับการตัดขอบแม่พิมพ์นะครับด้านซ้ายมือนี่จะตัดขอบชิดนะครับส่วนด้านขวามือนี่จะปีกก็จะกว้างออกนะครับสันนิษฐานองค์นี้ คนถนัดซ้ายน่าจะตัด เส้นบังคับแม่พิมพ์นะครับเป็นข้อสันนิษฐานนะครับเราก็ จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวพระนี่คราบขี้กรุนะครับ บางๆโรยตัวกระแจกกระจายทั่วพื้นผิวส่วนเนื้อหาวันนะนี่ก็จะออกขาวอมเหลืองนะครับจะแกร่ง มองดูและนวลตานะครับสังเกตเห็นสภาพพื้นผิวพระนะครับจะยู่จะยับ จะย่นนะครับเส้นซุ้มครอบแก้วนี่ก็จะเรียวบางอวบใหญ่อ่อนช้อยสวยงามนะครับสังเกตเห็นเส้นบังคับแม่พิมพ์นะครับด้านซ้ายมือนี่ก็จะตัดขอบชิดนะครับเม็ดมวลสารนี่เม็ดเล็กๆนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิว ผมพยายาม ไล่เก็บรายละเอียดและปรับมุมกล้องให้ดีขึ้นนะครับสังเกตเห็นนะครับ คราบขี้กรุนี่โรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวนะครับลักษณะคล้ายๆกับ น้ำตาลไหมเลยนะครับเนื้อหานี่ก็จะเหนอะ จะหนึกจะนุ่มนวลตานะครับทางช่องเบญจวรรณเราต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube ส่วนไหนก็ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นการอธิบาย ถูกบ้างผิดบ้างนะครับ หรือจะเป็นการลงกล้องชัดบ้างเบลอบ้างนะครับผมต้องกราบขออภัยนะครับ ผมพยายามเรียนรู้และพัฒนาให้ดีขึ้นนะครับสังเกตเห็นหน้าอกนะครับ มองตรงๆลักษณะจะเป็นอกล่องเลยนะครับ ลำคอนี่ก็จะขึ้นเป็นปล้องเลยนะครับ เห็นพระเกศก็จะเรียวบางพระพักนี่น่าจะเป็นพระพักผลมะตูมนะครับ พระเกศนี่จะเรียวบางนะครับจะขอดแล้วก็สะบัดไปทางด้านซ้ายมือนะครับ เกศเห็นครับไล่ เก็บรายละเอียดนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube ทุกคอมเมนต์นะครับไม่ว่าจะเป็นติติงติเตียหรือติชอบนะครับผมมีเวลาว่างผมก็จะเข้าไปตอบนะครับเกศเห็นนะครับ คราบขี้กรุน้ำมันตังอิ้วนะครับ ลักษณะจะฝังตัวแน่นจะขึ้นเป็นผด เป็นเม็ดเลยนะครับสังเกตเห็นเม็ดมวลสารเม็ดเล็กๆนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเลยนะครับ ทางช่องเบญจวรรณเราอยากให้ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ ลองไปศึกษาให้ดีๆก่อนนะครับ มีกลุ่มมีเพจใน Facebook นะครับ มีครูบาอาจารย์เก่งๆหลายๆท่านนะครับแฝงตัวอยู่ในกลุ่ม อยู่ในเพจอยู่ใน Facebook นะครับออกมาให้แนวทางนี่ไม่แตกต่างกับผมเท่าไหร่นะครับ สังเกตเห็นสภาพพื้นผิวพระด้านหลังนะครับ ผมพยายามโฟกัสพื้นผิวพระด้านหลัง ให้ทุกท่านได้ชมนะครับฝ้าขาวๆนี่สันนิษฐานนะครับ ออกเทาๆน่าจะเป็นน้ำปูนเปลือกหอยสุกนะครับระเหยโรยตัวขึ้นมาปกคลุมพื้นผิวขององค์พระด้านหลังนะครับ พื้นผิวพระด้านหลังนี่ก็จะยู่ จะยับจะย่นเป็นหลุมเป็นบ่อลักษณะคล้ายๆกับปูนงอกเลยนะครับสังเกตเห็นนะครับคล้ายๆกับ ร่องรอยการยุบตัวร่องรอยการ ผุดของปูนขึ้นมานะครับสังเกตเห็นนะครับ เนื้อหาวันนะวัดด้านหลังนี่ก็จะออกเหลืองนะครับสังเกตเห็นจะแกล่งนะครับ มองดูแล้วนวลตา ด้านข้างด้านนะครับ เห็นนะครับได้เก็บ รายละเอียดแบบช้าๆนะครับด้านข้าง ร่องรอยการแซะล้างออกนะครับองค์นี้สภาพล้าง แบบไม่ช้ำนะครับสังเกตเห็นด้านบนนะครับเนื้อหาวันนะด้านในนี่ก็จะขาวนะครับแก่ปูนเปลือกหอยสุก คราบกิกุด้านบนนี่ยังโรยตัวกระแจกกระจายทั่วพื้นผิวเลยนะครับพื้นผิวพระยังไม่เปิดออกเท่าไหร่นะครับ ด้านหน้า เห็นนะครับ ด้านล่างนะครับคราบขี้กรุยังเต็มอยู่เลยนะครับ สภาพพื้นผิวพระนี่ไม่โดนขัดล้างนะครับ หรือล้างมาแบบไม่ช้ำเลยนะครับ เห็นนะครับ โอเคนะครับ เรามาว่ากันแบบคร่าวๆยามค่ำนะครับ ขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ก็ดีตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube มีความสุขยามค่ำกับครอบครัวที่บ้านนะครับ ส่วนท่านใดกำลังเดินทางออกต่างจังหวัด หรือกำลังขับรถจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานคร ขอให้ทุกๆท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกๆท่านนะครับ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ ทุกท่าน